สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องอิสานบ้านนากันอีกเช่นเคยนะคะ กับหนูชินจังจอมแก่นกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ชินจังจะพาท่านผู้ชมมาชมสวนมะขามเทศของชินจังเองนะคะ ในพื้นที่เจ็ดไร่ก็จะมีปลูกมะขามเทศด้วย แล้วก็ผลไม้อย่างอื่นหลายอย่างนะคะ แล้วก็จะมีการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ พืชระยะสั้นและพืชระยะยาวนะคะ เดี๋ยวชินจังจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์นะคะ ว่าในไร่ของชินจังนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงมะขามเทศนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นต้นมะขามเทศที่เราปลูกได้ประมาณเก้าเดือนและเก้าประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะคะ ก็จะต้นโตประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า มีกี่ต้นยังไง อันนี้ชินจังปลูกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะคะ แต่ก็ตายไปเยอะแล้วแหละ เพราะว่า ฝนมาเมื่อกี้น้ำท่วมเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอันนี้เป็นในส่วนของมะขามเทศที่ปลูกประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะคะ นี่ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นพุทรานะคะ มีต้นพุทราสองต้นนะคะ ที่เราปลูกไว้สำหรับทานเอง ตอนนี้ก็ กำลังติดลูกนะคะ พุทราก็จะมีลูกเล็กๆตรงนี้ นี่เลย ในส่วนของมะขามเทศก็ตอนนี้กำลังติดดอกนะคะ อันนี้เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเห็นเป็นดอกเล็กๆอยู่ บางต้นก็จะมีดอกเยอะแล้ว อ่า อันนี้เป็นต้นเหตุจากคุณฝนที่มากระหน่ำในช่วงต้นเดือนนะคะ เมื่อกี้ตายหมดเลย นี่ สวนอยู่ใกล้เขานะคะ ก็จะมองเห็นภูเขาแล้วก็ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ นี่ อันนี้มะขามเทศต้นนี้ก็ นี่ไงดอกของเขาก็จะประมาณนี้นะคะกำลังเริ่มติดดอกแล้วนะคะ ในส่วนของมะขามเทศนี้ก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งนะคะ ก็จะมีปลูกไว้ประมาณห้าต้นนะคะ จะเป็นแถวตรงนี้ ตรงร่องมะขามเทศนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่ม นี่กำลังได้ลูกแล้วนะคะ
หลังจากที่ดูมะขามเทศกันไปแล้ว เดี๋ยวไปเราไปชมทางอื่นกันนะคะ ว่ามีผลไม้อะไรบ้างและต้นอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ในไร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ขนุน แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวกำลังเริ่ม เป็นลูกแล้วต้นเล็กๆ แต่ก็ เป็นลูกแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่เลย อันนี้อีกต้นหนึ่ง ส่วนมะนาวเราจะมีสองต้นนะคะ ปลูกไว้กินเอง นี่ค่ะ อันนี้ กำลังออกลูกเลย ส่วนตรงนี้ นี่ก็จะเป็นอ้อยพันธุ์สิงคโปร์ที่สำหรับไว้กินสดกันนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มโอ ส้มโอนี้ก็จะมีเป็นพันธุ์ทองดีแล้วก็ ทับทิมสยามนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็จะเป็นทับทิมสยามโตแล้วเริ่มโตแล้วค่ะ ก็จะมี กล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมทองนะคะตรงนี้ อันนี้ลำไยกำลัง กำลังแตกยอดนะคะทุกคน แล้วก็จะมีลองกองนะคะอันนี้ กำลังต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่งซื้อมาปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือน ก็จะมีมะยงชิด มะยงชิดพันทูลเก้านะคะอันนี้ ซื้อมาปลูกได้หลายเดือนแล้วแต่ก็ โตช้ามากเลยไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ ไปดูทุเรียนกันค่ะ นี่ อันนี้เป็นทุเรียนนะคะพันหมอนทองนะคะหนูไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะลองปลูกดูอันนี้ปลูกได้ประมาณสัก เกือบปีและต้นเท่านี้ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปรอติดตามชมกันอีกทีนะคะ ก็จะมี มะขาม มะขามยักษ์พันดาบนะคะที่เขา นำไปแช่อิ่มกันนะคะอันนี้ อันนี้ต้นนี้เพิ่งปลูกเลยนี่ แล้วก็จะมีมะไฟ ต้นนี้จะเป็นมะไฟจ้าปลูกได้ ห้าเดือนแล้ว ซื้อต้นใหญ่มาปลูกเลย อันนี้กล้วยหอมทองของเรา นี่ฝั่งนี้กล้วยหอมทองกำลัง ได้ผลแล้วแล้วก็จะมีน้อยหน่าฝั่งนี้นะคะ น้อยหน่าฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชมพู่ค่ะ นี่อันนี้เป็นชมพู่ชมพู่พันธุ์เขาเรียกอะไร ทับทิมสยามเหรอไม่มั่นใจที่ลูกสีแดงๆลูกใหญ่ๆก็จะต้นประมาณนี้มีสองต้นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นอินทผลัม ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าอันเนี้ยแต่ว่าลองดูก็จะต้นประมาณนี้นะคะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมก็จะเห็นเป็นต้นเล็กๆเพราะว่า เพิ่งปลูกได้ ไม่มั่นใจว่ากี่เดือนจำไม่ได้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของ เลี้ยงปลานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระเลี้ยงปลาบุ๋มบิ๋มบุ๋มบิ๋มบุ๋มบิ๋มนะคะท่านผู้ชม อ่าโซนฝั่งโซนฝั่งนี้ก็จะมี เป็นมะพร้าวนะคะ นี่ มะพร้าวก็เริ่มโตแล้ว ปลูกได้ประมาณ เก้าเดือนแล้วนะคะอันนี้ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้ นี่ที่เห็นเป็นกอใหญ่ๆนี้ ก็จะเป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณห้าสิบนะคะที่เขาใช้คั้นน้ำที่เป็นสีเขียวๆกันนะคะอันนี้ก็เริ่มโตแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อยที่ตัดขายทั่วไปนะคะแต่ตอนนี้คุณแม่เขาได้ขายไปแล้วเก้าไร่หนึ่งแสนบาทนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยค่ะตรงนี้ ที่เห็นตรงนี้ ก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะ แล้วก็จะมีมะม่วงแก้วขมิ้นแล้วก็พวกมะขามนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ปลูกพืชระยะยาวนะคะผักผลไม้ต่างๆแต่ว่าจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ ชินจังใช้ปลูกแตงโมแล้วก็ฟักทองแล้วก็พวกพริกพวก พืชผักพืชระยะสั้นใช้เวลาสามเดือนหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยเดี๋ยวชินจังจะพาไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะก่อนที่จะไปดูพืชระยะสั้นกันอันนี้ก็อยากให้ดูอันนี้เป็นบ้านของชินจังเองเป็นบ้านสวนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพื้นที่ปลูกพืชระยะสั้น เป็นยังไงบ้าง ต้นมะขามก็ ปีหน้าก็น่าจะ ออกลูกออกผลแล้วนะคะนี่ต้นใหญ่แล้วนี่ อันนี้เป็นมะขามยักษ์พันดาบที่เขาใช้แช่อิ่มขายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ปลูกแตงโมกัน
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ชินจังปลูกแตงโมแล้วก็ฟักทองนะคะท่านผู้ชมอันนี้ที่เห็นอยู่นะที่รกๆอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะคืออันนี้ชินจังอ่ะ ใช้สารเคมีสารกำจัดวัชพืชฉีดไปแล้วแต่ว่าเขายังไม่ตายแต่ก็แตงโมก็คือชินจังจะใช้การหยอดเมล็ดแห้งเอานะคะแล้วก็ให้น้ำตามทีหลังนะคะ เห็นรกๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะท่านผู้ชม อ่าส่วนแปลงนี้ที่เห็นโล่งๆไม่มีอะไร ก็ตอนนี้ชินจังก็รอรถไถเขามาไถพรวนให้อยู่เพื่อที่จะปลูกฟักทองเพิ่มแล้วก็ปลูกมะเขือนะคะ นี่อันนี้เราก็จะปลูกพืชระยะสั้นไว้ ขายตามตลาดหรือส่งขาย ตามบ้านตามอะไรนะคะเพื่อเป็นรายได้เสริมของเราอีกทางนึงนะคะอันนี้จะเป็นแปลงพริกเก่าที่ที่ชินจังปลูกแตงโมนี่จะเป็นแปลงพริกเก่าที่ชินจังโละพริกออกแล้วนะคะแล้วก็นำแตงโมมาหยอดในร่องพริกนะคะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักหวานป่านะคะ ที่นำเมล็ดมาเพาะกล้าแล้วนำมาปลูกกับต้นมะขามเทศนะคะ ให้เป็นพืชพี่เลี้ยงกันนะคะ
ค่ะก็ชมสวนไปแล้วท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าปลูกหลายอย่างขนาดนี้ชินจังให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงนะคะเดี๋ยวอันเนี้ยชินจังให้เป็นวางสาย พี อี นะคะระบบน้ำของชินจังที่วางในไร่ก็จะเป็น พี อี ทั้งหมดนะคะ วางสาย พี อี เดี๋ยวชินจังให้ดูว่าสาย พี อี เป็นยังไงนะคะว่าวางยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำที่ชินจังวางนะคะ เป็นสาย พี อี แข็งๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีหัวเล็กๆนี่คือหัวที่ตรงเนี้ยน้ำจะออกมาตรงนี้นะคะ สาย พี อี ตามนี้เลย ชินจังจะวางสาย พี อี แบบนี้ทั่วทั้งไร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของปลูกแตงโมแล้วก็ พวกฟักทองพืชระยะสั้น ชินจังจะใช้เป็นสายน้ำหยดและสายน้ำพุ่งนะคะทุกคน ค่ะ หลังจากที่ชินจังนั้น ได้ลาออกจากงานประจำนะคะ ที่สมุทรปราการนะคะ เพื่อมาอยู่บ้านมาเป็นชาวสวนปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ ก็จากตำแหน่งแพนนิ่งก็กลายมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะผ่านไหมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่รับชมคลิปไปแล้ว มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชินจังต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ